ครับตามนโยบายรัฐบาลนะครับNo Drug No Dealer นะครับผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติด อันนี้ทางจังหวัดบุรีรัมย์ก็นำนโยบายนี้มาสู่การปฏิบัติโดย ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้ร่วมมือกับเทศบาล เมืองชุมเห็ดนะครับ หลักการก็คือ นำชาวบ้านมาให้ความรู้นะครับ ให้ความรู้เสร็จที่สำคัญคือ ร่วมปฏิบัตินะครับ ตาม ศาสตร์พระราชาร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหา การปฏิบัติคือช่วยกันออกตรวจนะครับ ออกตรวจไปตามจุดตรวจที่ ชาวบ้านกับตำรวจช่วยกันคิดนะครับ แล้วก็ชาวบ้านกับตำรวจก็ช่วยกันตรวจช่วยกันทำนะครับ พอตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ จุดตรวจที่กำหนดขึ้นนะครับ อาจจะไม่ตรงเป้าก็มาปรับเปลี่ยนนะครับ ช่วยกันแก้ปัญหานะครับ ตรงนี้เราจะทำไปต่อเนื่องครับ ไปต่อเนื่อง นะครับ ซึ่ง คาดหวังว่า ยาเสพติดจะเบาบางหรือหมดไปจากชุมเห็ด นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เบาะแสต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ หัวใจของโครงการนี้ก็คือที่นำชาวบ้านมาเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่ในชุมชน จะรู้ปัญหาของชุมชนเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นจุดตรวจที่จะ ร่วมกันกำหนดขึ้นเนี่ยชาวบ้านจะเป็นคนนำคนชี้คนบอกครับว่าควรจะไปตรงนี้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นข่าวโดยตรงจากชาวบ้านครับการแจ้งข่าวครับ ถ้าได้รับมาตำรวจเราเก็บเป็นความลับครับสำหรับผู้แจ้งนะครับ แล้วก็เราจะรีบทำทันทีนะครับ ไปจัดการกับ ข้อมูลข่าวสารที่ได้มาทันทีครับครับสถานการณ์ยาเสพติดบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์เนี่ยเป็น ที่ที่ผู้ค้ารายย่อยนะครับ มาจำหน่ายให้กับผู้เสพในพื้นที่นะครับ ซึ่งในการจัดการกับเครือข่ายนะครับ เราก็เครือข่ายที่ ถูกจับกุม เครือข่ายละ7-8 คนนะครับ ที่ขายยาในบุรีรัมย์เราจับได้เดือนละ 3-4 เครือข่ายนะครับ นอกนั้นก็จับรายย่อยส่วนใหญ่นะครับ ข้อมูลหนึ่งที่เราได้มาคืออาศัยการซักถามจากผู้เสพ นะครับ แล้วก็เข้าสู่การจับกลุ่มผู้ค้านะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ข้อมูลสำคัญคือข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่ที่โทรมาแจ้งที่ 191 นะครับ เรารับข้อมูลแล้วเอาทุกข้อมูลมาตรวจสอบแล้วก็ปฏิบัติทุกข้อมูลครับครับผู้อบรมทุกคนนะครับ เมื่อกี้สอบถามแล้วนะครับ ได้พบปะสอบถามแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ คือ ผู้เข้าอบรมเนี่ยอยากจะทำให้ชุมชนของชุมชนชุมเห็ดเนี่ยปลอดจากยาเสพติดครับ มีความตั้งใจอย่างนั้นก็เลยมาร่วมกันครับ กับทางตำรวจกับทางเทศบาลทางปกครองครับ ช่วยกันทำงานนี้ครับ